ค่ะก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกันเช่นเคยกับรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานนะคะ ซึ่งวันนี้หัวข้อที่เราจะมาเรียนนะคะคือ came hopping นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับไวยากรณ์หรือว่า grammar นั่นเองนะคะ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือเรียนวิชาภาษาอังกฤษเล่มสีม่วงนะคะ ไปที่หน้า สิบ ข้อที่ ห้า นะคะ ประกอบบทเรียนในวันนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มบทเรียนนี้ด้วยการร้องเพลงเพลงนี้ในกรอบสีเขียวในหนังสือนะคะ เดี๋ยวครูจะร้องเพลงให้ฟังว่าเพลงนี้ร้องอย่างไรนะคะ A hare came hopping, hopping, hopping. A hare came hopping, hopping, hopping. A hare came hopping all on a summer's day. อ่า เพลงนี้ก็ร้องประมาณนี้นะคะนักเรียน แล้วมีความหมายว่าอย่างไร เดี๋ยวเราลองไปดูความหมายของเพลงเพลงนี้พร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับคำแปลของบทเพลงนี้นะคะก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็คือทั้งสามท่อนนะคะก็จะร้องเหมือนๆกันวนไปเลยนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูคำแปลที่บรรทัดแรก A hare a hare ก็หมายถึงกระต่ายป่า เพราะว่าเราได้เรียนกันไปแล้วนะคะ Came came แปลว่ามานะคะ เป็นกริยาช่องที่สองของคำว่า come นั่นเองนะคะ ถ้าใครที่จำกริยาสามช่องได้นะคะ ส่วนคำต่อไปคือคำว่า hopping hopping มาจากคำว่า hop แล้วเติม ing นะคะ หมายถึงกระโดดนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเจ้ากระต่ายเนี่ยกำลังมาก่อน มาอย่างไร มาโดยการกระโดดนะคะ แต่ว่าในภาษาไทยถ้าเราพิมพ์ว่ากระต่ายป่ามากระโดดก็จะแปลกๆนะคะ เลยมีการสลับที่กันนิดหน่อยนะคะ แล้วคำว่า came กับ hopping เนี่ยต่างเป็นคำกริยาเหมือนกัน ทำไมในประโยคนี้ถึงใช้คำกริยาถึงสองตัวนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูประโยคอื่นๆ เพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่า มาดูที่ประโยคสองประโยคนี้ มาดูที่ประโยคแรกกันก่อนเลย A tortoise stood smiling, smiling, smiling. A tortoise ก็คือเจ้าเต่านั่นเองใช่ไหมคะ เป็นประธานของประโยค Stood stood เป็นกริยาช่องที่สองของคำว่าอะไรเอ่ย อ่า stand นะคะ เป็น stood เป็นกริยาช่องที่สองของคำว่า stand ที่แปลว่า ยืนนั่นเองนะคะ stand อ่า smiling smiling ก็มาจากคำกริยาคำว่า smile แล้วเติม ing นั่นเอง ซึ่งแปลว่า ยิ้มนั่นเอง A tortoise stood smiling ก็คือเต่ายืนแล้วก็ยิ้มไปด้วยนั่นเองนะคะ ลองมาดูที่ประโยคที่สอง A hare sat crying, crying, crying.
อ่า a hare ก็หมายถึงกระต่ายป่านั่นเอง sat เป็นกริยาช่องที่สองของคำว่า sit นะคะ crying มาจากคำว่า cry ที่แปลว่าร้องไห้ แต่เติม ing เข้าไป จากสองประโยคนี้ทำให้เราสังเกตแล้วว่า ในประโยคมีกริยาถึงสองตัวด้วยกัน แต่ว่ามีความแตกต่างกันที่กริยาตัวข้างหลังมีการเติม ing นั่นเองนะคะ แล้วทำไมประโยคนี้ถึงใช้กริยาซ้อนกันถึงสองตัว เราลองไปดูเหตุผลกันเลยนะคะ เหตุใดจึงใช้คำกริยาสองคำซ้อนกัน เมื่อประธานของประโยคนะคะทำกริยาสองอย่างพร้อมกัน โดยมีกริยาที่ปรากฏในคำแรกเป็นหลัก มีคำกริยาที่ปรากฏในคำแรกเป็นหลัก หรือว่ากระทำก่อนเป็นหลักนั่นเองนะคะ คำกริยาตัวหน้าที่เป็นคำกริยาหลัก เราเรียกในภาษาอังกฤษว่า main verb นะคะ ซึ่งจะเปลี่ยนรูปไปตามประธานของประโยค คำว่าเปลี่ยนรูปไปตามประธานของประโยคคืออะไร ก็คือ สมมุติว่าเป็น present simple tense นะคะ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์คำกริยาก็จะต้องเปลี่ยนรูปให้เติมตัว s หรือ es นั่นเองนะคะ หรือเปลี่ยนรูปไปตามกาลเวลา อ่า ก็เหมือนที่ครูยกตัวอย่างเมื่อกี้เลย คำกริยาที่เป็น main verb หรือตัวหลักที่ต่อท้ายจากประธานเลย เป็นกริยาตัวแรกเลย เปลี่ยนไปตามกาลเวลาก็คือเปลี่ยนเป็นช่องที่สอง เนื่องจากเป็นการพูดถึงอดีตนั่นเองนะคะ ส่วนคำกริยาตัวหลังจะอยู่ในรูปเติม ing ต่อท้ายเสมอ อ่า ไม่เห็นภาพลองไปดูประโยคอีกครั้งหนึ่ง อ่า สังเกตเห็นไหมคะว่ากริยาตัวแรกเนี่ยจะเป็นกริยาหลักหรือว่า main verb ของประโยคนี้จะเปลี่ยนรูปไปตามประธานหรือว่ากาลเวลา อ่า อันนี้เป็นคำว่า stood stood นะคะ เป็นกริยาหลักหรือ main verb ของประโยคนี้ เพราะว่าปรากฏคำแรกนะคะ ซึ่ง stood เนี่ยเป็นกริยาช่องที่สองของ stand เมื่อประโยคนี้นะคะ บอกเล่าถึงเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต stand จึงต้องเปลี่ยนเป็น verb ช่องที่สองนะคะ ก็คือ stood นั่นเองนะคะ ส่วนคำกริยาคำต่อไปถัดไปเป็นกริยา รองลงมาจากคำว่า stood นะคะ คือคำว่า smile smiling smiling มาจากคำว่า smile เติม ing นั่นเองนะคะ อ่า ต่อไปเรามาสรุปโครงสร้างเลยดีกว่าว่า เมื่อมีคำกริยาซ้อนกันสองคำในประโยคเนี่ยโครงสร้างจะเป็นอย่างไรนะคะ อ่าสรุปโครงสร้างก็คือประโยคนั้นจะต้องขึ้นต้นด้วยประธานค่ะ จากนั้นตามด้วยกริยาหลัก ซึ่งกริยาหลักเนี่ยจะผันไปตามประธานหรือว่ากาลเวลานะคะ ส่วนกริยาตัวที่สองนะคะจะเติม ing เสมอนะคะ กริยาตัวแรกไม่ได้เติมนะ ตัวที่สองจะเติม ing เสมอนะคะ ไม่ว่าประธานจะเป็นอย่างไร กริยาตัวรองหรือกริยาตัวสุดท้ายเนี่ยจะเติม ing เสมอนะคะ ซึ่งการจะเติม ing ที่คำกริยาเนี่ยก็มีกฎอยู่เหมือนกันนะคะ ซึ่งกฎก็คล้ายๆกับการเติม ed ที่คำกริยาเลยนะคะ ที่เราเรียนจาก past simple tense ที่ผ่านมานะคะ เรามาดูกฎข้อที่หนึ่งเลยว่าเป็นอย่างไรอ่ากฎข้อนี้ก็คล้ายๆการเติม ed เลยนะคะคำกริยาที่มีสระหรือตัวสะกดตั้งแต่ สอง ตัวขึ้นไปสามารถเติม ing ได้เลยค่ะ เช่น sleep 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 มีมีสระสองตัวนะคะ ก็คือ double e นะคะ ดังนั้นสามารถเติม ing ได้เลยที่แปลว่านอนนั่นเองนะคะคำต่อไปคำว่า work work สะกดด้วย L กับ K นะคะ มี สอง ตัวดังนั้นสามารถเติม ing ได้เลยนะคะ ซึ่งแปลว่าเดินนั่นเอง ต่อไปมาดูกฎข้อที่สองนะคะคำกริยาที่มีสระเสียงสั้นนะคะ เสียงสั้นตัวเดียว ตัวสะกดตัวเดียว ให้เพิ่มตัวสะกดอีกหนึ่งตัวแล้วจึงเติม ing ค่ะ คล้ายๆกับหลักการเติม ed เลยใช่ไหมคะอ่ายกตัวอย่างคำว่า run run เป็นสระเสียงสั้นนะคะ เป็นเสียงอะอะนะคะ ก็คือสะกดด้วยสระหนึ่งตัวและตัวสะกดหนึ่งตัว ก่อนที่จะเติม ing ให้เพิ่มตัวสะกดก็คือเพิ่มตัว n เข้าไปอีกหนึ่งตัวนะคะ แล้วจึงเติม ing กลายเป็น running นั่นเองนะคะ กฎข้อที่สามค่ะ คำกริยาที่มีสระเสียงยาวให้เติม ing ได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น go นี่คำว่า go นะคะ เราอาจจะเห็นว่ามีตัวมีพยัญชนะต้นตัวเดียว มีตัวสระตัวเดียวจะต้อง double ตัวสะกดไหมนะคะ ไม่จำเป็นนะคะ go เป็นสระเสียงยาวนะคะ ดังนั้นสามารถเติม ing ได้เลย เช่นเดียวกันกับคำว่า fly เป็นสระเสียงยาวนะคะ สามารถเติม ing ได้เลยกลายเป็น flying นะคะ แปลว่าบินนั่นเอง กฎข้อที่สี่นะคะคำกริยาที่ลงท้ายด้วย e ค่ะ ให้ตัด e ทิ้งก่อนแล้วจึงเติม ing นะคะ เช่น give give ลงท้ายด้วย e ใช่ไหมคะ ก่อนจะเติม ing เราก็ตัดน้อง e ออกไปก่อนแล้วก็เติม ing ได้เลยค่ะ giving แปลว่าให้นั่นเองนะคะ แต่ค่ะ ถ้าลงท้ายด้วย double e นะคะ หรือว่า e สองตัว ไม่ต้องตัดตัวใดทิ้งทั้งสิ้นนะคะ ให้เติม ing ได้เลย เช่น see see ลงท้ายด้วย e สองตัวใช่ไหมคะ สามารถเติม ing ได้เลย ไม่ต้องตัด e ทิ้งเหมือนกฎข้อนี้นะคะ กฎข้อที่ ห้า ค่ะ คำกริยาที่ลงท้ายด้วย ie ให้เปลี่ยน ie เป็น y เสียก่อนนะคะ แล้วจึงเติม ing เช่น die die คำนี้ลงท้ายด้วย ie ถูกไหมคะ ก่อนจะเติม ing ต้องเปลี่ยน ie ให้กลายเป็น y เสียก่อนนะคะ แล้วจึงเติม ing ได้ จาก die กลายเป็น dying แปลว่าตายนั่นเองนะคะ อ่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับกฎทั้งหมดนะคะสำหรับการเติม ing เรามาดูกันที่แบบฝึกหัดของเราวันนี้เลยดีกว่านะคะคำสั่งนะคะก็คือให้นักเรียนแต่งประโยค past simple tense ที่มีกริยาซ้อนนะคะ ก็คือมีกริยาสองตัวในประโยคนั่นเองนะคะ ยังจำกันได้หรือเปล่านะคะสำหรับโครงสร้างของประโยค past simple tense นะคะ ก็คือประธานตามด้วยกริยาช่องที่สองนั่นเองนะคะ ให้แต่งประโยค past simple tense ก็คือประโยคที่มีประธานแล้วก็ตามด้วยกริยาช่องที่สอง เพราะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ แล้วต้องมีกริยาซ้อนหรือมีกริยาสองตัวนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างครูจะแต่งประโยคที่ว่า บีมนั่งกินค่ะ บีมนั่งกิน ขึ้นต้นด้วยประธานก่อนเลยใช่ไหมคะ ประธานของครูก็คือบีม อ่า ครูใส่ชื่อบีมไปสีเดียวกันเลยนะคะ อันนี้คำแปลกับคำภาษาอังกฤษ บีมเป็นประธานของประโยค ต่อจากนั้นก็ต้องตามด้วยกริยาช่องที่สองใช่ไหมคะ เพราะว่า เพราะว่าครูจะบอกเล่าถึงเรื่องราวในอดีตใช่ไหมคะ คำกริยาหลักหรือคำกริยาตัวแรกจะต้องผันตามกาลเวลา ก็คือครูให้เขียนหรือแต่งประโยคที่เป็น past simple tense ก็คือต้องบอกเล่าเรื่องราวในอดีตนะคะ ดังนั้นคำกริยาหลักหรือคำกริยาตัวแรกของประโยคเนี่ยจะต้องผันตามกาลเวลา ก็คือจะต้องเป็นกริยาช่องที่สองนะคะ นั่งภาษาอังกฤษคือคำว่า sit sit ถูกไหมคะ sit ผันตามกาลเวลาต้องเปลี่ยนให้เป็น past simple tense ดังนั้นต้องกลายเป็นกริยาช่องที่สองนะคะ กริยาช่องที่สองของคำว่า sit ก็คือคำว่า sat นั่นเอง อ่า ประธานได้แล้ว beam กริยาช่องที่สองได้แล้ว sat ที่แปลว่านั่งนะคะ มาจากคำว่า sit ที่เป็นกริยาช่องที่หนึ่งนั่นเอง และกริยาซ้อนตัวที่สองที่ครูอยากได้คือคำว่ากิน กินในภาษาอังกฤษก็คือคำว่า Eat นั่นเองนะคะ ตามโครงสร้างของเรากริยาตัวแรกผันตามกาลเวลาก็คือกลายเป็นกริยาช่องที่สองแล้ว และกริยาตัวถัดมาจะต้องเติมอะไรเสมอคะอ่าเติม ing ดังนั้นเราเติม ing ต่อท้าย eat ได้เลยนะคะ เพราะมีตัวสะกดสองตัวก็คือ e กับ a นะคะ หลังจากจบประโยคแล้วอย่าลืมเติมจุด full stop นั่นเองนะคะ ประโยคนี้ก็จะได้ออกมาเป็นคำว่า Beam sat eating นะคะ เป็นประโยคที่มีกริยาซ้อน มีกริยาสองตัวคือคำว่า sat ที่แปลว่านั่ง แล้วก็ eating ที่แปลว่ากินนะคะ ตัวนี้เป็นกริยาเสริมที่เข้ามาต้องมีการเติม ing เสมอนะคะ ส่วน sat เป็น main verb ผันตามกาลเวลาและประธานนะคะ เป็นประโยค past simple tense ดังนั้นก็ต้องเป็นกริยาช่องที่สองนั่นเองนะคะ การบ้านวันนี้ของเราคืออะไร การบ้านก็คือทำแบบนี้เลยนะคะ ก็คืออเขียนแต่งประโยคนะคะแบบนี้นะคะ ที่เป็น past simple tense นะคะ แล้วมีกริยาซ้อนสองตัวแบบนี้ในประโยคนะคะ แต่งมาทั้งหมดสองประโยคด้วยกันนะคะ แต่งเสร็จแล้วเขียนคำแปลด้วยนะคะ สมมติอันนี้เป็นข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง สมมตินี่เป็นข้อที่หนึ่งอ่า หนูจะแต่งประโยคนี้ หนูก็เขียนคำแปลไป แล้วก็เขียนประโยคที่แต่งเป็นภาษาอังกฤษลงมานะคะ แต่ละข้อจะมีทั้งหมดสองบรรทัดด้วยกันนะคะ ก็คือคำแปลแล้วก็ประโยคภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ แต่งลงสมุดมาเพียงแค่คนละสองประโยคเท่านั้นนะคะ อย่าลืมทำแล้วก็ส่งมาให้ครูตรวจดูกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้จบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่รับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ